ครับวันนี้จะมาปลูกต้นหูเสือนะครับ หูเสือมีตัวนี้หูเสือเขียวนะครับใบเขียวจะมีเขียวกับแดง ใบจะมีลายแดงนะนี่ตัวนี้เขียวเขียวทั้งใบนะครับ ดินที่ปลูกก็นี่ครับ เอาดินใบก้ามปูหมักนะครับอันนี้ผมหมักประมาณปีหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ หินภูเขาไฟครับหินภูเขาเบอร์ใหญ่หน่อย 01 ก็ได้ครับแล้วก็แต่ผมมี 00 นะครับก็เลยเม็ดป๊อปเปอร์ผสมไป อย่างละส่วนนะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้ได้เข้ากันนะครับแล้วก็ปลูกไปครับ นะครับ เข้าให้เข้ากันเลย มีกิ่งอะไรก็หักๆไปครับเพราะว่ามันต้องการโปร่งๆนะครับพวกนี้มันจะขึ้น บนหินนะครับที่มีมอสมีอะไรอย่างเงี้ย มีเศษใบไม้แห้งอะไร ใบไม้ผุอะครับ นี่ครับกระถางแล้วก็ลองหินก่อสร้างนะครับสักหน่อยหนึ่ง หรือหินภูเขาไฟก็ได้ครับแล้วก็ใส่ดินไปครับ เอาให้ร่วนๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเน่า แล้วก็ต้นนี่ปลูกเลยครับ ไม่ต้องปลูกลึกมากนะครับปลูกแบบ หรือใส่ลึกไปหน่อยแล้วเดี๋ยวยกขึ้นมาก็ได้ครับ อันนี้มัน เดี๋ยวจะปลูกกระถางละ2ต้น แค่นี้เป็นน้ำเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรดน้ำยาเร่งรากซะหน่อย ครับ ถ้าเราว่ามันต่ำไปแล้วก็ค่อยยกขึ้นมานะครับ รดน้ำแล้วยกนะครับ ให้ได้ต้นกระถางแล้ว อีกกระถางนะครับ ใบก้ามปูนี่ก็หมักนานๆนะครับ มันจะ ย่อยแล้วมันจะดีนะครับถ้าย่อย เป็นผงแล้วครับ แล้วก็ลดไตรโคโดมาซะหน่อยก็ดีนะครับ ช่วยเชื้อรา ครับเรียบร้อยครับแล้วเดี๋ยว จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ เนี่ยครับเรียบร้อยแล้วก็เป็นอย่างนี้เดี๋ยวไว้ในร่มก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวรดน้ำยาเร่งรากสักหน่อยหนึ่งครับ ครับแค่นี้ครับ นี่ครับต้นหูเสือครับ หูเสือเขียวนะครับตัวนี้ก็ ปลูกไว้แล้วใส่ถุงอบไว้ครับ12 วันครับตอนแรกก็ไม่ใส่ถุงอบนะครับช่วงแรกก็ แล้วก็ฝนตกบ่อยบ่อยๆมากเลยแล้วก็ใบดูสลดสลดก็เลย ใส่ถุงไว้ด้วยกันฝนลงเยอะด้วยครับก็ นี่ครับวันนี้ก็แกะยางออกนะครับแล้วก็ ค่อยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เปิดถุงเทียนิดเทียนิดเทียนิดนะครับให้ถุงเปิดกว้างนะครับแล้วเราค่อย เอาออกจากถุงนะครับหรือว่าเจาะรูนะครับเจาะสัก วันละรูวันละรู5 รูเมื่อไหร่ครบนะครับก็เอาออกจากถุงได้เลยครับ ครับ แล้วแต่สะดวกทำยังไงนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตดูเรื่อยๆครับ นี่ครับต้นหูเสือเขียวครับต้นนี้ ปลูกมา16 วันแล้วครับเอาออกจากถุงอบเรียบร้อยนะครับ ออกมาแต่เช้านี้ก็บ่ายๆก็ใบไม่สลดนะครับ ก็ปกติดีครับ อีกต้นก็ปกติดีนะครับ แล้วจะอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ นี่ครับต้นหูเสือเขียวครับ ตัวนี้ก็ปลูกมา26 วันแล้วนะครับก็ อยู่ปกติดีนะครับ ตัวนี้ไว้ในร่มนะครับ ผมมีตัวหนึ่งครับอยากลองนะครับก็เอาไปไว้แดดหน่อยครับนี่ครับเหี่ยวเลยครับ นี่ครับ โดนแดดไปหน่อยอยากจะรู้ว่ามันแดดประมาณไหน นี่ก็ได้ พอดีไปโดนแดดบ่ายเพราะแดดบ่ายนะครับเนี่ย ก็ช่วง4 โมงไปแล้วนะครับแดงแสงสยงสยงเราไปตั้งตรงนั้นดูก็2 วันเป็นนี้เลยครับ ก็เดี๋ยวต้องไปเลี้ยงใหม่นะครับเอานี่เอาไว้ในร่มแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือต้องไว้ร่มหน่อยนะครับอย่าไว้แดดโดยตรงนะครับมีสแลนคุมเนี่ยก็ช่วยได้นะครับ นี่ครับถ่ายให้ดูครับว่า อย่าไปแดดเยอะแดดเช้าเนี่ยจะได้ปะครับแดดบ่ายไม่น่าจะได้นะครับ ครับเดี๋ยวจะอัปเดตดูเรื่อยๆครับ นี่ครับต้นหูเสือเขียวครับต้นนี้นะครับ ปลูกมา6 เดือนกับ4 วันนะครับ คือ ปลูกได้ประมาณสักเดือนหนึ่งก็เริ่มยุบไปนะครับอาจจะปลูกในช่วงหน้าหนาวครับเขาจะพักตัวประมาณนี้คิดว่างั้นนะครับก็เลยยังรดน้ำดูแลเขาอยู่นะครับ ก็คือช่วงปลูกนี่คือเดือนตุลานะครับตอนนี้ วันนี้นะครับเดือนเมษายนนะครับเนี่ย เขาก็แทงยอดมาได้สัก 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับเห็นเล็กๆมาก็ยังไม่มีโอกาสถ่ายนี่ก็ ถ่ายให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกกระถางนึงครับอีกถางก็แตก หน่อเล็กๆมาเหมือนกันนะครับ ครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งนะครับก็นี่ก็ต้นนี้ก็แตกหน่อมาแล้วอันนี้ก็แตกหน่อเล็กๆนะครับ นี่ครับเล็กๆตรงนี้ ก็ รดน้ำวันละครั้งแสงลำไหลนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าใครเป็นมันพักตัวอย่างนี้แล้วมันเหี่ยวไปก็ลองรดน้ำไปเรื่อยๆอย่าทิ้งมันนะครับ ก็อาจจะงอกมาอย่างนี้นะครับ ครับแล้วจะอัปเดตดูเรื่อยๆครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับต้นหูเสือเขียวต้นนี้ครับบุกมา7 เดือน 23 วันครับ ที่ขาวถ่ายดูครั้งที่แล้วนะครับ ห่างกัน1 เดือน 9 วันนะครับเนี่ยก็โตขนาดนี้แล้วครับ นี่นะครับสองต้นนะครับ อีกกระถางหนึ่งนะครับ อีกกระถางหนึ่งก็ประมาณนี้ครับสองต้นเหมือนกัน เนี่ยได้ขนาดนี้ครับ เดี๋ยวไม่รู้จะออกดอกเปล่านะครับ ถ้าเอาออกดอกอาจจะถ่ายให้ดูนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไง ใครชอบปลูกต้นไม้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับต้นหูเสือเขียวครับต้นนี้ปลูกมา10 เดือนกับ 10 วันนะครับเนี่ยก็ สวยดีครับตัวนี้ แต่ตัวนี้ยังไม่ออกดอกเลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับก็ดูแลไม่ยากนะครับ ถ้าเขายุบไปนะครับ ก็ทิ้งไว้เดี๋ยวดูแลปกตินะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตกมาใหม่นะครับ ประมาณนี้ครับ หน้าหนาวก็จะยุบนะครับ แต่เดี๋ยวเขาจะแตกมาใหม่ก็จะสวยดีครับอย่างเงี้ย ก็ดูแลไม่ยากครับ น้ำวันละครั้งก็พอนะครับ ดินต้องโปร่งๆนะครับ ประมาณนี้ครับ ใครชอบปลูกต้นไม้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ